นี่คือเขาสันหนอกวัว ยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี ยอดเขาที่หลายคนบอกว่าเหนื่อยสุด แต่คุ้มสุด เส้นทางอาจไม่ยาวมาก แต่ทางชันกับแดดแรงๆนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ขึ้นแล้วขึ้นต่อแล้วก็ขึ้นอีกตรงนี้คือแบบทางชันมากนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโอ้โหบอกเลยโคตรร้อน
บางทีความสุขมันก็อยู่ตรงนี้แหละ บนทางที่เราเหนื่อยที่สุด แต่ภูมิใจที่สุด เขาสันหนอกวัวไม่ได้มีดีแค่วิว แต่มันมีอะไรบางอย่างที่จะอยู่ในใจไปอีกนาน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมปีนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะคะ เรามาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ ถึงก็เกือบหกโมงเย็นแล้วนะ ไปแวะที่น้ำตกเอราวัณนะคะ แล้วก็น้ำตกผาตาดมานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสันหนอกวัวกันนะคะ ก็ระยะทางประมาณ เก้ากิโล เดี๋ยวจะลองดูว่าจะ เก้ากิโลจริงหรือเปล่า แบบที่เขาบอก เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเอาของไปให้พี่ลูกหาบนะคะ แล้วก็รอพี่เจ้าหน้าที่เรียก ไป เมื่อคืนนี้เรานอนกันที่นี่นะคะ ที่ป้อมปีนะ มี มีลานกางเต็นท์นะคะ คือแบบติดเขื่อนเลยนะ บรรยากาศดีมาก มีอาหาร แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย ให้บริการ แล้วก็ห้องน้ำดีมาก ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจุดที่รอพี่ลูกหาบนะคะ เท่าไหร่นะ ทั้งหมด สิบห้าเหรอสิบห้ากิโลของเรา ตรงนี้ก็คือร้านอาหารนะคะ ตรงที่เราเดินผ่านมาตรงนู้นข้างหน้าก็คือคาเฟ่ นี่ให้ดูบรรยากาศ ดูดิมันเป็นภูเขา งั้นคืนนี้ฝนตกนิดนึง เดี๋ยวรอพี่เจ้าหน้าที่ตอนแปดโมงนี่นะคะ เราก็มาหาซื้ออาหารสำหรับตอนเช้ากับตอนเที่ยง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้หมูหวาน อ๋อ หมูทอดกับไก่ทอด แล้วมีไข่ มีเครื่องดื่มนะคะ อาหารเครื่องดื่มซื้อได้ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะคะ เราก็มานั่งรอข้าว นี่ได้ชามะนาวมาแล้ว บูทบูท
ดีมากเนาะมีของ
<laughs> อร่อยอะ
มีคาเฟ่เนาะ
มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร แล้วก็ลานกางเต็นท์คือแบบดีมาก สวย แบบมันอยู่ติดริมเขื่อนเลยนะ แล้วก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะคะ ใครสนใจก็มา มานอนได้นะ นอนแบบ นอนพักผ่อนอะไรเงี้ยได้
ว้าวเยอะมาก
ข้าวมาแล้ว วันนี้เราสั่งเป็นข้าวผัด ข้าวเยอะมากจุกๆ จะกินหมดหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือพี่เจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขาเรียกนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
แรกไงมีเขาตามกันมา
เมื่อกี้นี้พี่เจ้าหน้าที่เรียกนะคะ ก็ไปชำระเงินนะคะ ส่วนที่เหลือของเรานะคะ เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีค่าลูกหาบของเราก็คือกรุ๊ปเรา สิบสาม กิโล ข้างบนนะคะ เราจะไม่สามารถอาบน้ำได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีแหล่งน้ำเยอะอะไรขนาดนั้น ไม่ได้มีเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำอะไรแบบนี้นะคะ คืนนี้เราก็จะอาบแห้งกัน ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็คือตกคนละ ห หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีพวกของที่ใช้ในการเข้าห้องน้ำพวกถุงดำแล้วก็กระดาษทิชชู่ให้ด้วย แล้วก็มีรถรับส่งเพื่อที่จะไปตรงจุดเริ่มเดิน แล้วก็มีอะไรอีกค่าประกันอีกอ่าค่าประกัน แต่ในส่วนของลูกหาบก็คือแยกนะคะ ก็จะมีลูกหาบก็คือกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าเหมานะ สามสิบ กิโลก็คือ สองพัน บาทนะคะ ใครจะกลุ่มไหนจะเหมาก็เหมาได้ หรือว่าใครจะแบบเรานะคะ จ้างแยกก็คือของเรา สิบสาม กิโล จ่ายไป เก้าร้อยสิบ บาท ก็ประมาณนี้ ส่วนน้ำสอบถามพี่เจ้าหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวพี่ลูกหาบเขาก็เขาจะไปตักน้ำมาให้นะคะ น้ำใช้อะไรเงี้ย เราก็นำเครื่องกรองน้ำไป ตอนนี้ก็รอนะคะ รอพี่เจ้าหน้าที่เรียกเพื่อที่จะไปขึ้นรถ แล้วก็เดินทางไปที่จุดเริ่มเดินกันนะคะ ชอบที่นี่มากก็คือเขาจะมีประกาศบอกตลอดนะคะ ว่าการเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ที่นี่มีทากนะคะ มีทาก มีแมลง มีคุ้น พวกนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นะคะ เรื่องของการใช้ห้องน้ำ การเข้าห้องน้ำต่างๆนะคะ เขาก็จะมีประกาศบอกดีมากนะคะ ส่วนนี้ชอบ ตอนนี้รถมารับแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่พร้อมแล้ว เหลือแต่เราพร้อมหรือยัง ไป เดี๋ยวเราจะไปที่จุดเริ่มเดินกันค่ะ ข้างหลังเต็มนะคะ <laughs> ข้างหลังเต็มแล้วค่ะกลุ่มเราได้อยู่ข้างหน้า
อุตส่าห์บอกกันนะ อุตส่าห์พูดแล้วนะ
วี ไอ พี นิดนึงประมาณยี่สิบ
อยู่คู่กันเลยนะ
นาทีนะคะ เราจะถึงตรงจุดเริ่มเดิน
เมื่อคืนไม่ได้นอนเพราะใคร
ตอนแรกไม่คุ้นใช่ไหมล่ะตอนแรกพี่จำได้ไงใช่คันนี้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่คุณละตอนที่เราไปผาแตกคันนี้แหละ
โอเค โอเค
อันนี้ด้วยเหรอโอ้โหผมลิขิตมากเลย
เออคันนี้แหละ
บังเอิญเลยบังเอิญ
จริงๆอันนี้พี่เขาไปส่ง เคยไปส่งเราที่ตรงจุดเริ่มเดินน้ำตกผาแตกนะ
อ่า
อ่าไป
นี่จะเป็นสถานีรายงานอากาศกาญจนบุรีครับ
รายงานอากาศ
ใช่
เก้าโมงสิบสี่นาทีแล้ว เราถึงจุดเริ่มเดินนะคะ ข้างหลังเราเห็นไหม ป้ายไม่เอี่ยม <laughs> ตรงข้างหน้านะ อ่า นู่นคือห้องน้ำ มีสองอัน สองห้อง เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้
มัวแต่ลีลาไม่ไปไหนกันนะ
เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที มัวแต่ลีลา โอเค ไป Let's go ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ เมตร ถือว่าโอเคนะ บรรยากาศไม่ได้ร้อน ตอนนี้ยังเย็นๆอยู่ หน้าก็ยังดีอยู่นะคะ อ่า ข้างหน้าเราก็คือป่าไผ่ละ จับระยะทางในในนาฬิกานะ ว่า เก้า โลจริงหรือเปล่า <laughs> เก้า โลเรากับ เก้า โลเขา มันจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ มาถึงก็ เดินลงก่อนเลย แล้วขากลับเราต้องเดินขึ้นเนินเนาะ
หกขึ้น
<laughs> ถ้าพักน้อยๆก็ประมาณสี่ แต่ถ้าอย่างเรา น่าจะหกขึ้น <laughs> แต่หนูน่าจะนานหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับผม
โอเค <laughs> ไปกับพี่เจ้าหน้าที่นะคะ
ไปเรื่อย
พี่เขาบอกว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบกิโลนะคะ ถึงจุดชมวิว แล้วก็ถ้าพักน้อยๆก็ประมาณสี่ชั่วโมง พักเยอะก็หกชั่วโมงขึ้น
แปดชั่วโมง
<laughs> ของเราน่าจะแปด <laughs> แปดถึงสิบ เออ บอกพี่เขาไว้ก่อนเลย
ที่มีนกอะไรแปลกๆนะ
เดินขึ้นนะคะ เส้นทาง ชุ่มชื้นมาก เพราะว่าฝนตก ขึ้นอีกแล้ว <laughs> เดินขึ้นอีกแล้วนะคะ เดินมาประมาณ สามร้อยเมตร ขึ้นอีกแล้ว <sighs> เหนื่อยอะ รู้สึกว่ากระเป๋าหนัก นี่ ขึ้นไปเลย มีป้ายระวังลื่นนะคะ แล้วก็ เส้นทางเขาก็ ทำเป็นขั้นแบบนี้ เป็นขั้นไป ข้างหน้าเราคือ พี่ลูกหาบนะคะ โคตรเก่ง แล้ว แล้วพี่เขาใส่รองเท้าบูทอะสุดยอด อันนี้เดินมาประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยเมตร <coughs> ถึงจุดพักจุดที่หนึ่ง เราต้องไปทางนี้ต่อนะคะ ตอนนี้เราออกจากจุดพักจุดที่หนึ่งแล้วนะคะ เดินลงละ ตอนนี้ เดินลง เมื่อกี้ขึ้นดันเนินมา ตอนนี้ลงเนินแบบ ลงแบบลงเลยอะ เฮ้ย เขามีป้ายบอกนะคะ มีสัญญาณโทรศัพท์นี่นะ เครือข่ายที่มีดีมาก ลองเช็คดูสิ เอ้ย มี มี มีสัญญาณขึ้นนะคะ <laughs> ตอนนี้เราเดินมาหนึ่งกิโลแล้ว เย้ หนึ่งกิโลเมตรแรกนะคะ เดินลงอย่างเดียวเลย หลังจากเมื่อกี้จุดแรกนะ เดินลงอย่างเดียวนะคะ ก็จะมาเห็นป้ายหนึ่งกิโล แล้วก็เดินลงต่อไป เดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นตอนไหน ป้ายหนึ่งกิโลใช่ไหม นาฬิกาจับได้คือ หนึ่งจุดสามเก้า อ่า ไม่ต่างกันมาก โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้ <laughs> ลงอีกแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้ระวังลื่นนะ ตอนนี้เราเดินมาประมาณ
ภูไข่ดาวเนี่ย วนแล้ววนอีก
หนึ่งจุดเก้ากิโลนะ มีที่นั่งพัก ดีมาก อารมณ์ดีนิดนึงเพราะมีที่นั่งพักเมื่อกี้เราไม่ได้ดันเนินมาเยอะไง
ดูว่าระยะ
ข้างหน้าอาจจะเป็น ลงแล้วก็ขึ้นก็ได้ นี่พักก่อน
หาไม่เจอพี่
ที่พักตรงนี้สำหรับคนเดินกลับ
ไม่ใช่สำหรับเรา
ไม่ใช่สำหรับเรา <laughs> แต่เราพัก เราพักทุกจุดที่เขาทำให้ เดี๋ยวเสียน้ำใจเขาเนาะ เดี๋ยวพักเหนื่อยกินนงกินน้ำ แล้วก็เดินต่อ ไปกันต่อ เมื่อกี้นั่งพักแล้วนะคะ ไม้ไผ่ใหญ่มาก ดูดิ บ้องหนึ่งอะ เอาเทียบกับไม้ <laughs> ตอนนี้เริ่มเดินขึ้นเนินแล้วนะคะ เดินชันขึ้นแหละ เข้าสู่ป่าไผ่แล้วนะคะ เฮ้ย ตรงป่าไผ่มีที่นั่งพักนะคะ ก็คือจุดที่สอง ถึงจุดนั่งพักแล้ว จุดพักที่สอง สองโล <laughs> นี่ จุดพักที่สองนะคะ ข้างหน้าป้ายบอก สองกิโล ก็จะมีที่นั่งพักให้นะคะ พลังชีวิตแห่งไผ่ เออแงอยู่แล้ว ตรงนี้ป่าไผ่เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ น่าจะต้องเดินลง
ต้นไม้ต้นนั้นน่ะโคตรน่าเก็บ
ให้พี่เขาไปก่อน นี่ ว้าว รถบัส ไปกันต่อ ตรงนี้มีเชือกนะคะ น่าจะกั้นไว้เผื่อแบบข้างล่างมันเป็นเหวนะถึงจุดพักที่สามแล้วนะคะ เดินมาสามกิโลเมตรละ สถานีที่สาม ความความสมบูรณ์ของผืนป่า มีที่ให้นั่งพัก พักก่อน ในป้ายก็คือสามกิโล แต่ แต่ของจริง สี่จุดสอง แล้วนะ
สี่จุดสอง
ถ้าระยะตามที่พี่เขาบอกนะ ก็จะเหลืออีกประมาณหกกิโลนะคะ เหนื่อยแต่ก็
นี่ไงนี่ไงกระทั่ง
ก็ไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนั้น ตัวนี้น่าสนใจมาก กระทั่งนะคะ กระทั่งหรือนิ้วสลาเมนเดอร์ ตัวนี้กบอะไร กบอะไรไม่รู้ แล้วก็มีเสือโคร่ง ไปกันต่อ ตอนนี้ก็คือเดินลงตลอดนะคะ แล้วก็ตอนขึ้นน่าจะหนักอยู่นะ <laughs> ลงแบบลงเนินชันมาก แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเจ็บข้อเท้า ลงกันต่อ เอ จุดพักที่สี่ สถานีเตรียมใจ มีที่นั่ง นั่งสิครับ เหลือเยอะเลย
สถานี
พักพัก จุดที่สี่แล้วนะคะ เอาเขาบอกไหมว่ากี่กิโลอะตรงเนี้ย ไม่บอกใช่ไหม ของเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ย
เราก็ต้องเดินมาขึ้นมานิดนึง
เกือบครึ่งแล้วนะ แต่ว่าเนี่ย
อย่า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 เราต้องลงก่อน
เนี่ยเดี๋ยวยัง เนี่ยลงเสร็จปุ๊บเนี่ยชันขึ้นตืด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 นี่เราอยู่ตรงนี้
แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นไป อืม
จุดกลางเต็นท์มันมีตรงนี้
เนี่ย
กับตรงนี้
เขาเตรียมใจมานานแล้ว
<laughs> นี่เฮ้ยสภาพเหมือนเราเลย
เออเหมือนเราเลย
นี่ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะคะ เราพักกินข้าว นี่อาหารเที่ยงเรา ข้าวเหนียวหมูทอด กินข้าวกัน ตรงที่สถานีที่สี่นะคะ จุดพักของเรา ขณะนี้เวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงแปดนาทีแล้ว ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะออกจากจุดที่สี่นะคะ ไปต่อ แล้วก็เห็นในแผนที่ละ มันเป็นทางชันขึ้นเลยนะ โอเค หลังจากนี้แหละ จะเป็นของจริง ไปกันเลย <sighs> ขึ้นแล้ว ขึ้นต่อ แล้วก็ขึ้นอีก อีกครึ่งทางมั้ง ครึ่งทางแบบชันมาก ด้านหน้าเป็นไต่เชือกแล้วนะคะ ชันมาก แล้วก็จะชันไปถึงนู่น เนินหมาถอย แล้วก็จุดพักที่ห้า ประมาณหนึ่งกิโลเมตรแบบเนี้ย เห็นป้ายแล้ว ตรงนี้คือกิโลเมตรที่สี่แล้วนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ครึ่งทางก็ต้อง สี่จุดห้า ใช่ไหม อันนี้ทางที่เราเดินมา ด้านหน้ารู้สึกว่าเหมือนจะมีจุดพักนะคะ มีจุดพักจริงๆ หลังจากกิโลเมตรที่สี่นะคะ
ข้างบนชัน
เดินมานิดนึง แล้วก็เขาให้นั่งพักก่อน เพื่อที่เราจะเดินขึ้นเนินไปอีก สถานีที่ห้าเนินหมาถอยนะคะ เขาบอกว่าเป็นคำเปรียบเปยถึงทางชันที่สูงและเหนื่อยล้า จนแม้แต่สุนัขยังต้องถอยหลังกลับ เดินขึ้น เดี๋ยวเขาจะมีเชือกให้ มองไกลๆเห็นเชือกแล้ว ไปกันต่อ เราไม่ใช่สุนัขไง เราไม่ถอยหลังกลับนะคะ ถึงเวลาแล้วสินะ พักก่อน <laughs> ใครที่จะมาสันนอกวัวนะคะ แนะนำให้พกถุงมือมาด้วยนะ เพื่อจับเชือกเชือกอีกแล้ว มีป้ายบอกนะ อันตราย เส้นทางชันโปรดเดินด้วยความระมัดระวัง แต่จากนี้เราต้องน่าจะต้องจับเชือกปีนขึ้นไปนะคะ นี่แหละของจริง ทาง เดินไต่เชือกขึ้นไปนะ โอ้ my god ตรงนี้คือแบบทางชันมากนะคะ เราต้องจับเชือกไต่ขึ้นไปนะ ผ่านเนินหมาถอยมาให้ดูทาง ดู จะมีเชือกให้จับตลอดทางนะคะ แนะนำให้พกถุงมือสำคัญมากนะ จะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ ตอนนี้เรามองเห็นอันนั้น <laughs> ยู เอฟ โอ นั่นเป็นสถานีพยากรณ์อากาศของกาญจนบุรีนะคะ ที่พี่เขาบอกมานะ นี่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 มองไปไกลๆนู้นน่าจะเป็นเขื่อน เราขึ้นมาสูงจนเห็นวิวแล้วอะเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปอีกนิดนึง โอ้ย ค่อยมีกำลังใจเดินนิดนึง ตรงนี้เห็นวิวด้วย นู่น โปรดระวังทางลื่น โอ้หน้าผาสูงชัน ว้าว โอ้โห สวยมาก วิวสวย เจอกับวิวแบบนี้ ท้องฟ้าแบบปลอดโปร่งมากนะคะวันนี้ โอ้ สวยมาก นี่ยังไม่ถึงข้างบนนะ คือแบบเส้นทางนะคะทุกคน คือมันมันชัน มันชันเหมือนกับเขาหลวงสุโขทัยอะส่วนตัวนะคิดว่ามันชันกว่าอีก แล้วก็มันเหมือนบวกกับเนินมรณะที่ภูสอยดาว แต่ว่าพอเห็นวิวแล้วมันก็หายเหนื่อยนิดนึง <laughs> ก็ฮิวใจด้วยวิว แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างร้อน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ แดดก็เลยแบบมันค่อนข้างร้อนนิดนึง แล้วก็ท้องฟ้าก็เปิด เปิดมาก คืนนี้เราจะรอลุ้นดูนะคะ ว่าจะเห็นทางช้างเผือกหรือเปล่า แล้วก็จุดนั่งพักก็ก็หานั่งไปเรื่อยอะตรงไหนที่มันร่มเราก็นั่งได้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางนี้มันเป็นมันเป็นเชือกตลอดเลยนะ จับเชือกไต่ขึ้นไป แล้วก็ระมัดระวังหน้าผานิดนึงนะคะตรงนี้ไป แล้วเราก็เดินต่อ เดี๋ยวพัก เดี๋ยวพักนานมันจะขี้เกียจ มุมนี้ก็สวยนะ เดินมาจากทางนี้นะคะ โคตรร้อน <laughs> นี่ เฮ้ย มีต้น ต้นปาล์มเหรอ นี่มันเหมือนเหมือนทะเลเลยอะ <laughs> ตรงนี้เริ่มจะเป็นทางราบแล้วนะคะเริ่มจะไม่ชันละ แต่ก็แอบร้อน ข้างหน้าเราน่าจะเป็นจุดพักนะ เห็นคนละ ไปนั่งพักก่อน ถึงจุดพักที่ห้านะคะ แยกผาแตก อ๋อ อันนี้คือการทำให้หายเหนื่อยใช่ไหมคะ หรือว่าจะเหนื่อยกว่าเดิม พี่เขาพี่เขาสนุกสนานเฮฮามาก ดูเรา <laughs> มันจะตายอ่ะ โคตรร้อนอ่ะ สุดยอดเลย จุดที่แยกผาแตกนะคะ เป็นจุดที่หกนะ สถานีที่หก ตรงนี้มีห้องน้ำด้วย โอ้นู่นห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ผาแตกไปทางไหนคะพี่ อ่า เดินไปเลยทางนั้นแหละ ตอนนี้เดินมาในนาฬิกานะคะ จับได้เจ็ดกิโล เจ็ดจุดสองกิโลแล้ว เดินขึ้นทางนู้น
คลิปน่ารักมาก
กล้วยเคี่ยวสตรอเบอรี่นะคะ
กรุ๊ปเราเนี่ย
หาหาเพื่อนยังไงให้ได้มาถึงสิบเอ็ดคนวะ
วัยรุ่นใต้
สุดยอดมาก
สิบเอ็ดคนมาจากยะลาใช่ไหม
อืม
ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะเรากำลังจะออกจาก แยกผาแตกเดินไปกันต่อตอนนี้ก็มีคนมานั่งนั่งพัก โอเคดูทาง นี่นะคะทุกคนเดินออกจากแยกผาแตกมามันเป็นทางแบบนี้แล้วก็แดดร้อนนะแล้วเราเดินมาประมาณตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโอ้โหบอกเลยโคตรร้อนนี่ไป ชัน ชันไปอีกโอ้ย ชันมากแล้วดูวิวข้างหลังไปขึ้นไปกันต่อแต่ชอบต้นไม้มากเลยนะต้นไม้สวยอะตอนนี้เราเดินมาห้ากิโลแล้วนะคะตามป้ายนะ เดินต่อไป ตรงนี้เป็นสถานีที่เจ็ดแล้วสถานีที่เจ็ด เสน่ห์ป่าดึกดำบรรพ์ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะไรโอ้ยมันเตือน heart rate นะคะ heart rate มันขึ้นบ่ายสองครึ่งเราเดินมาในนาฬิกาจับได้ประมาณ แปดจุดสี่ กิโล ระยะทางคือเก้ากิโลนะไม่จริงแล้วตรงนี้มีร่มนิดนึงเดินมาแดดตลอดทางเลยทุ่งดอกไม้ มีดอกไม้หกกิโลเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทำไม มันนานจัง ทุกคน
ทำให้มันปัง
ตอนนี้ <laughs> เดินมา ในป้ายบอกหกกิโล เดินอื่นๆซึมๆเพราะว่าแดดมันร้อนนะคะเราก็เลยแบบรู้สึกเหนื่อย แต่ตอนนี้เข้าร่มแล้วรู้สึกดีขึ้น บ่ายสามสิบเอ็ดนาทีนะคะเราถึงเนินปราบเซียน สถานีที่แปดก็
เวลาบ่ายสามสิบเอ็ดนาที
เดี๋ยวไปกันต่อทางนู้น
เราถึงเลย
ชันมากเลยนะ ชันขึ้นไปนู่น สมชื่อเนินปราบเซียน ไต่ขึ้นไปอีกครับเดินมาประมาณ เก้าจุดสี่ กิโลนะคะใน ในนาฬิกาจับได้ เก้าจุดสี่ กิโลแล้วก็ดูวิวสิทุกคน ชอบเมฆตรงนี้มากอะเนี่ยสวยมากแล้วก็ตรงนี้เป็นภูเขาตรงนี้คือเขื่อนวิวดี นั่นคือทางที่เราต้องเดินไปนะคะทุกคนณด้านหน้าเรานะคะคือสถานีที่เก้า เก้าสุดท้ายสู่สันหนอกวัวเย้ <laughs> ยังไม่ถึงนะแต่ว่าน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละใช่ไหมอ่าเราจะไปถึงจุดกลางเต็นท์ละทีนี้
อันนี้กางเต็นท์เหรอ
ใช่ใช่อันแรกอ่ะ
อ๋อ มีสองอันอ๋อ
ใช่เขาให้อยู่อันแรกเพราะว่ามันจะลมไม่แรงท่อนที่สองเขาบอกว่าเมื่อก้าวถึงสันหนอกวัวไม่เพียงแต่พิชิตยอดเขาแต่คือการได้เข้าใจหัว
ต่อไปก็
ได้เข้าใจหัวใจของผืนป่าสถานีที่เก้าเย่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาเฮ่ใช่ไหมน่าจะถึงแล้วน่าจะพี่เขาถึงแล้วนะคะเฮ้ยดีใจอ่ะนี่สิบจุดห้านะคะในนาฬิกาจับได้ก็คือถึงจุดที่เก้าแล้วสถานีสุดท้ายสถานีต่อไปก็คือลานกลางเต็นท์แล้วเนาะ
ขาวๆนั่นใช่ไหมนะ
ลานกลางเต็นท์ลานที่หนึ่งนะคะ ไป ด้านหน้าเรานะคะนู่นตรงนู้นคือสันนอกใหญ่นะเราต้องเดินขึ้นเนินอีกนิดนึงไปอ้าวใกล้ถึงแล้วทุกคน ดูวิวสิคะตรงนั้นสันนอกใหญ่ ฮ่า ตรงนี้คือหน้าผา เรามาถึงจุดกลางเต็นท์แล้ว แต่ว่าแดด แดดแรงอะ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยกางเต็นท์กันนะคะ ตรงนี้คือวิวลานกางเต็นท์เรานะคะ โอ้สวยมาก ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ จุดกางเต็นท์จุดที่หนึ่ง แต่เห็นตรงนั้นเขาเขียนว่าเจ็ดกิโลนะ ตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าจะเดินขึ้นไปนู่นอะสันนอกบัวน่ะ สันนอกเล็ก สันนอกใหญ่น่าจะเก้ากิโลพอดี รอนะคะ รอของจากพี่ลูกหาบ นี่เขาจะให้เป็นบัตรแบบนี้มา มีชื่อแล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ เราจะกางข้างบนนะคะ จุดที่เราจะกางเต็นท์โอเค เดี๋ยวรอพี่ลูกหาบก่อน อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ระหว่างรอพี่ลูกหาบเดี๋ยวเราจะไปเอ่อรีวิวห้องน้ำห้องสุขาแทนแทนนี่เลย ห้องน้ำ อืม นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่เก้าอี้สามขาแบบนี้ แล้วก็ถุงสวมเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ทำธุระเสร็จแล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้ นั่นแหละ อันนี้ก็คือห้องน้ำมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นอีกนะคะ ก็คือคืนนี้เราจะไม่ได้อาบน้ำ <laughs> รู้สึกยังไงไม่รู้ แต่ก็น่าจะโอเคแค่คืนเดียวนะคะ เราเตรียมของอุปกรณ์แบบอาบแห้งไว้ละโอ้ดูทุกคน ตรงนั้นแบบ ฝนมาแล้วนะคะ เป็นรูปทรงกระบอกนะ เราจะกางเต็นท์ทันหรือเปล่า รอรุ้นมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้ของเรามาแล้วนะคะ พี่ลูกหาบ นำของมาให้แล้ว มาแล้ว ว้าว ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราเรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝนมาแล้วนะ ดู ตกแล้วด้วย ตอนนี้ฝนตกนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดเต็นท์ก่อนนะ นี่ อันนี้ก็คือถุงสำหรับ เอาไว้เข้าห้องน้ำนะคะ ก็จะในนี้ก็จะมีถุงดำแล้วก็มีกระดาษทิชชู่ให้นะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว ดีนะกางเต็นท์เสร็จแล้ว ห้าโมง ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงนะคะ ตกจริงจังแล้วนะคะ น้ำหยดละ เดี๋ยวขอพับ ต้องพับอันนี้เข้ามา
เนี่ยถ้าถ้านอนยันอันนี้
มันกระเด็นอ่ะ ทุกคน คืนนี้เราน่าจะรอดนะคะ <laughs> ดูเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อน น่าจะไม่รุนแรงอะไรมาก ตอนนี้เราคลีนหน้านะคะ คลีนหน้า นี่ ตัวช่วยอาบน้ำแห้ง ก็คือเอาน้ำใส่แล้วนะคะ เช็ดไปได้เลย แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเอง ตามธรรมชาติ ห้าโมงครึ่งนะคะ อันนี้ นี่ฝนหยุดแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ กินข้าวเย็นค่ะ ข้าวเย็นนะคะ บรรยากาศดีมาก <laughs> กินข้าวแบบ ดี ชอบ อืม บอกเลยนะว่าที่สันหนอกวัวนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมป้อมปี่ ทำอาหารคือแบบกลัวนักท่องเที่ยวไม่อิ่ม คือมันเยอะมาก แล้วอร่อยด้วยนะ ไม่ใช่แบบ เยอะอย่างเดียวนะ เยอะแล้วแถมอร่อย ดีดี เมื่อเช้านี้กินข้าวผัดไม่หมด <laughs> เพื่อทุกคนไม่เชื่อว่า เอ้า หาย
เอาไปไกล
นี่นะคะ นี่ อ่ะ ทุกคนที่สันนอกวัวมีทากจริงๆนะคะ นี่นะ ตัวนี้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ เมื่อกี้เห็นพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์นิดนึง แล้วก็ตอนนี้เมฆปิดแล้ว แล้วก็วิว วิวสวยมาก วิวสวยมากเลย นี่หวังว่าพรุ่งนี้เราจะเจอทะเลหมอกกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้แบบหมอกฟุ้งมาก นั่นคือสันนอกใหญ่ข้างบนนี่ มันหนาวนะ รู้สึกว่ามันเย็นอากาศเย็นแบบ หนาว ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราค่อยเดินขึ้นไปข้างบนนะ สันนอกใหญ่สันนอกเล็กกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเห็นทางช้างเผือกนะคะ ก็เลยทำการ ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวลองมาดูซิว่าจะจะเห็นจริงหรือเปล่า ว่ามันเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ฝั่งนี้ ตอนนี้ตีห้าห้าสิบห้านาทีนะคะ เรากำลังจะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเมฆครึ้มมาเลยนะคะ แล้วก็เห็นทะเลหมอก นิดหน่อย เราจะไปสันนอกวัวเล็กนะคะ เดินขึ้นไปตรงไปทางนี้ แต่ถ้าไปสันนอกใหญ่ก็คือ เลี้ยวซ้ายมืดมาก ไป นี่นะคะ เส้นทางมาสันนอกใหญ่ เอ้ยสันนอกเส้นทางเดินมาสันนอกเล็กนะคะ ก็ค่อนข้างชันแล้วก็ ลื่นนะ ตรงนี้คือลานกลางเต็นท์เราลานกลางเต็นท์หนึ่งนะคะ ไปยังไม่ถึง ตรงนี้ก็จะเห็นสันนอกใหญ่นะคะ นี่สันนอกวัวใหญ่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ลื่นจริง จริงจัง นี่ ตรงนี้คือสันหนอกวัวใหญ่นะคะ นี่ลานกางเต็นท์สองอยู่ตรงนี้ แต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าลานนี้ลมจะแรงนะคะ ก็เลยเราก็เลยนอนลานหนึ่ง นี่คือวิว วิวฝั่งนี้ นั่นไงแสงพระอาทิตย์ดำไรอยู่ตรงนั้น <laughs> ถ้าเราถ่ายรูปตรงนี้เราจะเห็นสันนอกใหญ่ด้วย เออ แล้วก็ลานกลางเต็นท์ตรงนั้น
ใช่ครับ
นี่พี่เจ้าที่บอกว่าฝั่งนู้นคืออำเภอสังขละบุรีนะคะ ก็ตรงนี้คือเขื่อนนะคะ เขื่อนอะไรนะคะพี่ เขื่อนวชิราลงกรณ์นี่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสองนาทีนะคะ ดู ข้างหลังเห็นละแสงอาทิตย์ โอ้ทุกคนดู ตอนนี้หกโมงสี่สิบสามนาทีนะคะ หมอกแบบ ฟุ้งมาก ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ปิดแล้ว มองไม่เห็นลานกลางเต็นท์เราแล้วนะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บ เก็บเต็นท์เก็บของแล้วก็เตรียมตัวเดินลงนะคะ ก็เมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าไม่เกินเก้าโมงนะคะ เก็บของทุกอย่างก็พร้อมลงได้เลย ลงไปเจอกันข้างล่างเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บของแล้วก็หาอะไรกินแล้วก็เดินลงกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะ จะเที่ยงแล้วก็เราเดินลงมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็โห เหนื่อยนะ <laughs> ใครบอกว่ามือใหม่เดินได้เดินง่ายนะคะ มันก็เดินได้แต่ว่ามันก็เหนื่อยอยู่นะคะ แล้วแต่ร่างกายของคน เราสำหรับเราเราคิดว่าเหนื่อย ลงมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะ ตอนลงมาก็เจอฝน เจอฝนบ้างบางที่นะคะ ข้างล่างเขามีอาหารขายด้วยนะ มีผลไม้ขายด้วยนะ นี่ นี่มีน้ำ มีผลไม้ อุ้ย อันนี้ขนมจีบ อันนี้สแกนได้ไหมคะ
ของหนูมีสัญญาณไหม
มี มีสัญญาณ อันนี้คืออะไร อุ้ย น้ำโค แตงโม ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมาก แต่ว่าโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แล้วก็ไม่มีเงินสดด้วย อยากกินผลไม้
ก็เดี๋ยวรอพี่แดงมาก่อน
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ โอเคสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ลงไปก่อน มีคันไดด้วยนะครับผม
ถือว่าแบบสนุกแล้วก็ด้านบนเราก็เห็นที่ลานกางเต็นท์เราเห็นทะเลเราเห็นหมอกเออหมอกแบบทะเลนิดนึง แล้วก็ทางช้างเผือกนะคะ เมื่อวานนี้เพื่อนๆแล้วก็พี่ถ่ายถ่ายมาได้สวยงาม ใครสนใจก็สามารถสอบถามที่อุทยานได้นะคะ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับและเดินทางกลับนะคะ เจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย